เมสันสหาย บอกฉันหน่อยสิ นายจะเชื่ออะไรในเมื่อนายทรยศต่อตัวนายเอง สิ่งที่นายเป็นสิ่งที่นายทำล้วนแต่เป็นคำหลอกลวงจากผู้ทุจริตคอร์รัปชัน ฉันจะตายอยู่ในที่น่าสังเวชแห่งนี้ สิ่งเดียวที่มันขับเคลื่อนฉันให้มีชีวิตอยู่ มันก็คือการแก้แค้นก็เท่านั้น พวกมันจะต้องถูกฆ่าเมสัน ดาโกวิช สไตเนอร์ คาเชนโก พวกมันจะต้องตาย เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะ กับเกม Call of Duty Black Ops ภาคที่ 1 ในตอนสุดท้ายกันแล้วครับ ใน part ที่ 13 ผมจะตั้งใจแปลก่อนนะ ใช้สมาธิเยอะด้วย ไม่มีประโยชน์ เราไม่มีเวลาแล้วนะ เรายอมแพ้ไม่ได้ เขาอยู่ที่โวกูต้า เขารู้เรื่องการถอดรหัส เขาได้ยินการกระจายเสียง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้เรื่องพิกัด ทั้งหมดอยู่ในหัวของมัน มันรู้แน่นอนว่าอยู่ที่ไหน เราต้องไปที่บังเกอร์นะ สถานการณ์เป็น DEFCON ที่ 2 แล้ว มึงทำทุกอย่างแล้วนะเพื่อน ยังไม่หมด ยังมีอีกวิธีที่กูยังไม่ได้ลองเล่นว่ะ
Get out of here, Weaver.
ออกไปเลยวีเวอร์
Tell them I failed.
บอกพวกเขาด้วยว่าฉันล้มเหลว มึงอยากตายกับมันใช่ไหม เลือกโลดตามสบาย ตัดพ้อชิบหายวีเวอร์
Damn it!
อาสิแม่มึงเอ้ย
Why can't you remember?
ทำไมมึงถึงจำไม่ได้สักที เลสนอฟตายไปแล้วนะ
Reznov's dead, Mason.
เมสันได้ยินไหมเขาตายไปแล้ว
Do you hear me? He's dead! Weaver's right.
วีเวอร์พูดถูก
We're out of time.
เราไม่มีเวลาแล้ว
The Russians fucked you up.
ไอ้พวกรัสเซียแม่งเล่นมึง หนักจริง
I know you.
กูรู้จัก มึงดี
You're not a traitor.
และมึงก็ไม่ใช่คนทรยศด้วย ซัดก็ไปที่หน้าฮัดสันสลบเลยครับ ตัวเลขเมสัน มันหมายถึงอะไร สถานีกระจายเสียงมันมาจากไหน
The numbers.
ตัวเลขเหรอ อะไรล่ะเนี่ย
Are they saying?
พวกมันหมายถึงอะไรกัน ภาพหลอนนะครับ เลสนอฟ นายอยู่ไหน เลสนอฟ เมสันเขาปวดหัวมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาถูกล้างสมองนะ ความจริงกำลังเปิดเผยครับ อย่าผมแปลให้ สไตเนอร์อยู่ที่นั่น เราจะต้องฆ่าสไตเนอร์ ฉันได้ยินเสียงตัวเลขอีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอ กูควรฆ่ามึงตั้งแต่ที่โวคูต้าแล้ว
Wait a few moments.
รอเดี๋ยว
Let him rest.
ให้มันพักสักหน่อย
When he regains consciousness, double the voltage.
เมื่อสติ มันกลับมาเร่งไฟเป็น2 เท่า ฉันจำได้แล้วไอวอคูต้า
The subject has been successfully implanted with the knowledge to translate the numbers.
ผู้เข้ารับการทดลองตอบรับ ชุดความรู้
So what is the problem?
การแปลตัวเลขความถี่ของเราครับแล้วมันมีปัญหาอะไร
His responses to our orders
เขาตอบรับคำสั่งของเราได้ดีแต่ว่ากระจัดกระจายครับ
have been sporadic,
คาดการไม่ได้เลย
unpredictable. He shows a remarkable
เขาแสดงถึงความยืดหยุ่นอันน่าทึ่งมากครับทำไม
resilience. Why? He is unusual,
เขาเป็นคนไม่ปกติ
atypical.
มีความพยายาม
Few men possess such will.
มีเพียงไม่กี่คน นะครับที่เป็นแบบนี้
Our other test subjects have been far more successful.
แต่ว่าคนอื่นๆ เนี่ยสำเร็จมากกว่ามันอีก ถ้ามันไม่ทำตามคำสั่งเลือดตัวเล่เราก็มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉันอีกต่อไป ปล่อยให้มันเน่าตายไป เอามันไปขัง โอ้ย ไอ้ตายสิวะ โอ้พระเจ้าช่วยโคตรปวดเลย ไปไปไป บุกกระบวนการเข้าสู่เป้าหมาย ออสวอนถูกเจาะแล้ว ในวอคูต้าเราคือพี่น้องกันและกัน เอสนอฟ นายเชื่อใจไออเมริกันนี้ได้เหรอ ด้วยชีวิตเลย เขาและเราไม่ได้แตกต่างกันเลย เราทุกคนล้วนเป็นทหารที่ไม่ได้สังกัดกองทัพ ถูกทรยศถูกลืมถูกทอดทิ้ง นายจะต้องรอด นายจะต้องรอด เอาคือพี่น้องกันและกันเมสันเพราะว่าเราเหมือนกัน ไป เคนเนดี จอห์น ปีการ์ด ที่กลางเคนเนดีนะครับผมบอกคุณแล้วว่าคุณคือมือดีที่สุดเท่าที่เรามี ในทุกๆที่ เราได้รับภัยอันตรายจากพวกคอมมิวนิสต์ เสรีภาพของเรากำลังตกอยู่ในความเสี่ยง ดาโกวิช เมื่อไรผมจะได้ฆ่ามันล่ะ โอเค ออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเว้ย ยังล็อก เราต้องไปล่าไอตัวบักดาโกวิช ไม่มีใครออกมาได้หรอกนะ พอใจยังล่ะเมสัน ยัง จนกว่าจะได้เห็นศพพวกมันเว้ย เรื่องจริงครับ บอกไปกี่ครั้งแล้วสไตเนอร์อยู่ที่เกาะรีเบิร์ตเราจะต้องฆ่าสไตเนอร์ เรา วิกเตอร์เลสนอฟอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เราต้องการนั้นเหมือนกัน ความเหมือนกัน มันจะทำอะไรของมัน ฆ่าทุกๆคันฆ่าทุกๆคน เหลือมันกับสไตเนอร์ไง เออถูกปล่อยวาร์ปเลยครับ อันนี้ผมขออนุญาตตั้งใจแปลก่อนนะ dialogue แม่งเยอะสัตว์
The pain is difficult, isn't it?
ความเจ็บปวด นั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากเย็นเลยใช่ไหม เราคือพี่น้องกันและกันเมสัน เพราะว่าเราเหมือนกัน ดาโกวิช คาเชนโก สไตเนอร์ พวกมันจะต้องตาย
Dragovich brainwashed you,
ดาโกวิช ล้างสมอง มึงแต่ว่าเลสนอฟมี
but Reznov had plans of his own.
แผนของเขาอยู่ เมสัน เลสนอฟออกมาจากที่วอคูต้าได้ยังไง ไม่คิดเหมือนกันว่านายยังมีชีวิตอยู่
He was never in Vietnam.
เขาไม่เคยอยู่ที่เวียดนามผู้ แปรพักที่
The real defector with the Nova 6 dossier
แท้จริง กับเอกสารโนวาซิกเขาถูกสังหารในตอนที่ฐานแม็กวีถูก
died during the attack on the MACV.
โจมตี
He was never in the rat tunnel.
และเลสนอฟก็ไม่เคยอยู่ที่หลุมอุโมงค์หนูนั้นด้วย เป็นเชี่ยอะไรของมึงวะ ไอ้บักคาเชนโกมันอยู่ที่นี่ อันนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเลยดีกว่า
He was never at Rebirth Island.
และเขาก็ไม่เคยอยู่ที่เกาะรีเบิร์ดด้วย และชื่อของกูคือวิกเตอร์ เลสนอฟ ไม่นะ เมสัน และชื่อของกูคือวิกเตอร์เลสนอฟและกูมาที่นี่เพื่อแก้แค้นเท่านั้น เมสันยา ขั้นตอนที่8เลสนอฟอิสรภาพนั่นสำหรับนายเมสันไม่ใช่ฉัน
Victor Reznov's been dead for 5 years.
วิกเตอร์เล สนอฟตายมาตั้ง 5 ปีแล้วเขาตายที่วอคู ตาระหว่างที่แหกคุกออก
He died at Vorkuta during the escape.
มาตลอดปี นายคิดว่าเขาอยู่กับ
All the years you thought he was with you,
นายเป็นเพียง แค่นายแค่คิดไปเองก็เท่านั้น
that was just in your mind. I trusted him.
ฉันเชื่อใจเขา
That's why it worked.
ก็นี่แหละทำไมมันถึงได้ ผลมันเป็นโครงการล้าง
It was their attempt at MK Ultra.
สมอง MK Ultra ดาโกวิชโปรแกรม
Dragovich programmed you to kill Kennedy, but Reznov sabotaged you.
นายให้ไปฆ่าเคนเนดี แต่ว่าเลสนอฟขัดขวางไว้เขาต้องการแก้แค้นกับสิ่ง
He wanted revenge for all the Dragovich done to him.
ที่ดาโกวิชทำกับ เขา ดาโกวิชคาเชนโกสไตเนอร์3 เหยื่อรายใหม่
Dragovich, Kravchenko, Steiner, three new victims. There are gaps in your memory.
มันเป็นช่องว่างระหว่างความ ทรงจำ
Periods where you went MIA and we couldn't account for you.
ก่อนหน้า นั้นนายสูญหายในหน้าที่เราไม่ สามารถระบุตัวนาย
But now that the brainwashing's been broken,
ได้ ตอนนี้การล้างสมองถูก
all that lost time will come back.
ทำลายหมดแล้วสิ่งที่หาย ไป
We need to leave.
มันกำลังจะกลับ มาเราต้องไป
The Nova 6 strike is imminent.
แล้วโนวาซิกกำลังโจมตี ในอีกไม่กี่นาที
Hundreds of sleeper agents, hidden in every state capital, are about to unleash this poison on your own countrymen.
สายลับ สองหน้าอยู่ทั่วเมืองหลวงมัน ปล่อยแก๊ส
When Steiner died, we lost our key to unlocking the location of number broadcasts.
ในประเทศของ นายแน่ เมื่อไซเนอร์ตาย เราสูญเสียกุญแจสำคัญในการปลดล็อกสถานีกระจายเสียง
You were programmed at Vorkuta to translate the number codes.
นายถูกโปรแกรมตั้งแต่ ที่วอคูต้าแล้วให้แปล
Only you can tell us what the codes mean.
โค้ดรหัสมีแต่นายคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรโนวาซิก
Nova 6 was just one of the sleeper operations, but I'm sure there were others,
มันคือปฏิบัติ การของพวกสายลับ ฉันมั่นใจ
ones we didn't even know about.
ว่ามันจะต้องมีคนอื่นอีกแต่ว่าไม่รู้ เหมือนกันว่า
We have the broadcasts.
มันอยู่ ที่ไหนเรามีการกระจายเสียงแล้วเราเปิด
We played them to you over and over again for hours, but we haven't been able to break through your programming.
ให้นายฟังเล่น แล้วเล่นอีกเป็นชั่วโมงเพื่อทำลาย โปรแกรมแต่ว่ามันยังทำลายไม่หมดเม
Mason, this is our last shot.
สันโอกาส
Listen, for God's sake, listen again.
ครั้งสุดท้าย ฟังเถอะเห็นแก่พระเจ้าเถอะเพื่อน แปลได้ประมาณนี้ ปวดหัวเลยกู ทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำเลยครับท่านนายพล เขาคือของกำนันแต่ความสัมพันธ์ใหม่ของพวกเรา ฉันรู้จักนาย อีวอคูต้า นายไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรกับนายไว้บ้าง
The subject has been successfully implanted with the knowledge to translate the number sequences.
ผู้เข้ารับ การทดสอบนั้นตอบรับ ความรู้ ชุดความถี่ขึ้นตัวเลขของเรา มาถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านพันธมิตรใหม่ประเทศคิวบาของเราเขาอนุญาตให้พวกเราสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร
Broadcast station within their borders.
เป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรใกล้กับ สถานีใกล้กับชายแดนของพวกเขา เป็นสถานีกระจายเสียง
From now until Project Nova's initiation,
และตอนนี้โปรเจกต์โนวากำลังเริ่มต้นขึ้น
all instructions will be broadcast from the result.
โปรดฟังคำสั่งการ กระจายเสียงมาจากเลสอัลกาแผนของเราคือโจมตีใจกลางตะวันตก
Our plan to strike at the very heart of the West is now in motion. Await further instructions.
โปรดรอฟังคำแนะนำต่อไป ทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำเลยครับท่านนายพลเขาคือของกำนันถึงคุณเลยนะแต่ความสัมพันธ์ของเราใหม่แต่ความสัมพันธ์ใหม่
Permanent broadcast station within their borders.
สิ่งปลูก สร้างถาวรสถานีกระจายเสียงใกล้กับชายฝั่ง
All instructions will be broadcast from the result.
คำสั่งทั้งหมดจะกระจายเสียงมาจากเรสอัลกา
I know where the number station is.
ฉันรู้ ว่ามันอยู่ ที่ไหนสถานีกระจายเสียงมันเป็น
It's a ship.
เรือ
I saw it a long time ago.
ฉันเห็นมันนานมาก่อนหน้านี้มันคือเลสอัลกา
The Resalka. Where?
ที่ไหน
Cuba.
คิวบา ฉากในตำนานเลยครับฉากนี้ ภารกิจสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
We are in grave danger from the communists.
เราได้รับ ภัยอันตรายจากพวกคอมมิวนิสต์
Our freedom,
เสรีภาพของเรา กำลังตกอยู่
our very way of life is at risk.
ในความเสี่ยง
Our plan to strike at the very heart of the West is now in motion.
แผนของเราคือโจมตีใจกลางตะวัน ตกในขณะนี้
He must be stopped, Mason.
พวกมันจะต้องถูกฆ่าเมสัน
He has no fear,
เขาไม่มีความกลัว
no conscience,
ไม่มีจิตสำนึก
no weakness.
และไม่ได้อ่อนแอ ลี้ภัยไปที่อเมริกาสายลับของดักวิสกำลังรอสัญญาณที่จะปล่อยแก๊สโนวา6
I'm told that you are the very best that we have.
ผมบอกคุณไป แล้วว่าคุณ คือมือดีที่สุดเท่าที่เรามี
Anywhere.
ในทุกๆที่ ดาโกวิช
Dragovich,
พาเชนโก
Grishenko,
สไตเนอร์
You will need to be.
คุณจะต้องไปจัดการ คนพวกนี้มันจะต้องตาย
Mr. Mason?
คุณเมสันครับ มา ภารกิจสุดท้ายที่มีชื่อว่าการไถ่บาป Redemption ครับ เมสันฮัสสันและวีเวอร์มุ่งหน้าไปที่เรือต้องสงสัยที่เป็นเรือบรรทุกสินค้านามว่าเลสอัลกาอ่าวเม็กซิโกครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ปี 1968 อัลฟาเราเห็นเลสอัลกาแล้ว รับทราบเยงกี้วันเตรียมตัวเข้าปะทะ เมสันยกให้นายเลย รักษาลูกขบวนไว้ เราต้องเข้าไปที่สถานีกระจายเสียงตัวเลข ไป เวยเนยปืนต่อต้านอากาศยานบนดาดฟ้าเรือ คิดไว้แล้วเชียวมันต้องรอพวกเราอยู่ทีมยังกี้เข้าปะทะไปทางด้านขวารับทราบอัลฟากำลังหักไป ยิงไปเลย ยิงไปยิงไป ถล่มให้หมดครับ อุ้ย โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน จรวดจรวดจรวด ลวงไปเด้ ทำลายหมดครับ อุ้ย ยิงมาเลยเออนั่นแหละ ปืด
On it.
เรายึดลานจอดฮอได้แล้ว ได้เลย RPG บนดาดฟ้าเรือทีมยังกี้ประจำตำแหน่งไปไปไป เฮ้ย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย ยิงต่อไปเรื่อย หลบเร็วเชี่ยเฮ้ยเวได้เราถูกยิง ล่วงไปแล้วฮอลำหนึ่ง วีเบอร์ ทีมยังกี้ประจำตำแหน่ง รับทราบเดี๋ยวจัดการสนับสนุนให้นะรับทราบกำลังขึ้นพลทีมยังกี้หนึ่งตามฉันมา
Moving to port.
ไปด้านขวาของเรือ ไปที่ด้านขวาของเรือ ยังกี้วัน เกียร์แล้วขึ้นพลหน่อย ยิงไปเลยถล่มให้หน่อยฮัสซัน อุ้ย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเออ เกียร์แล้วขึ้นพล
Roger that.
เข้าปะทะเอ้ย port side เนี่ยคือด้านขวาของเรือนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ เอ้ย ยิงแม่งดีสัตว์เอ้ย พาเราเข้าไปใกล้ๆหน่อย ขอบคุณที่ช่วยนะอัลฟา
Taking us closer.
พาเราเข้าไปใกล้ๆหน่อยเอ้ย
Taking us closer.
โอ้ย ไม่ตายไว้สัตว์ ทีมยังกี้ประจำตำแหน่งครับ กำลังเข้าไปชั้นใต้ของเรือรับทราบทีมยังกี้ทีมอัลฟาอย่าคุ้มกันข้างหลังให้ เฮ้ยไฮ เฮ้ย ยิงเร็วยิงเร็วเอ้ย ยิงไฮหน่อย ทีมยังกี้ทูยิงไฮหน่อยลงไปแล้วเยี่ยม เราอยู่ได้ไม่นานนะเว้ยเมสันไปที่ลานจอดฮอเร็ว เฮ้ยเอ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 ้ย ซ้าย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 หักซ้ายหน่อย เอื้อ ออกไปจากฮอเร็วโดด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  อี โอ้ย มา ปึ๊บ port side คือน่าจะเป็นด้านขวาของเรือครับใช่ถูกละ ทีมยังกี้รายงานด้วย กำลังเข้าไปชั้นที่2ของเรือ ยังไม่เจอเครื่องส่งสัญญาณเลย
Know it is. Keep looking.
มันน่าจะอยู่ที่นั่นสิ มันอยู่แล้วมันมีแน่หาต่อไป ตายหมดครับ ไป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  อี port side เนี่ยถ้าเป็นคำศัพท์ของพวกเกี่ยวกับพวกทางเดินเรือหรือว่าทางการทหารของเรือเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านขวานะ ถามว่าด้านขวายังไงถ้าเรา ไอ้ด้านหน้าตรงนั้นนะมันคือหัวเรือเว้ยท่านผู้ชม แล้วถ้าเราหันหลังแบบเนี้ยมันจะเป็นซ้ายขวานอกใช่ไหม ไอเนี้ยคือฝั่งซ้ายของเรือนะ เฮ้ยพิบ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  ยิงไปก่อน เออรู้แล้วนะ ใจเย็นนะโอ้ ยิงไปเลย เออล่วงไปเดหนึ่งลำ ลำหนึ่ง อัดหน้าเข้าคุณขับซะเลย มึงตายแน่นอนครับ อัดหน้าอย่างนั้น ปึ๊บ ตาย ปึ๊บ ค่อยๆดันครับค่อยๆดัน มาจุดแล้ว อี ปึ๊บ ค่อยๆดัน ระวังนะระวัง น่าจะมีอีก หลังนี้เหรอ เอาไม่ตายนี่หว่าไป หลังเชือก ปึ๊บ เราอยู่ฝั่งด้านซ้ายของเรือนะครับเฮ้ย ตายหมด ปึ๊บมาจุดเร็วมาจุดเร็วมาจุดเร็ว เนี่ยถ้าหันหน้าอย่างเงี้ยเราอยู่ฝั่งซ้ายของเรือนะตรงด้านหน้าเป็นหัวเรือ เขาจะนับฝั่งแบบว่าตรงหัวเรือครับหันหน้าเข้าทางหัวเรือ อาสันมึงต้องมาดูนี่ คืออะไรวะอีเชี่ยวีเวอร์ กูถูกตึงอยู่ใต้ deck เนี่ย ใจกลมาช่วยพวกกูด่วนๆเลย deck คือชั้นนะครับ ถ้าใครทำงานเรือสำราญหรือว่ายังไงอะเป็นทหารเรือ deck อะคือชั้นใช่ไหมถ้าผมพูดไม่ผิด เฮ้ยระเบิด กี่ลูกวะเนี่ย ไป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  ลงมาใต้ deck ครับอึ๊บ อึ๊บ ตาย อึ๊บ ตายครับเข้าคอ ไม่ตายก็ซ้ำ ไอ้ที่ตายไปละ โหข้างล่าง เฮ้ยเจ็บเจ็บจังวะ มายิงกูยังไงวะเนี่ย มาข้างบนครับ ตาย เข้าคออีกตัวหนึ่ง แอคเทน ตาดเข้าไปเลย ปึ๊บ จุยเต็ม อี ตายซะ โอ้ฟาร์มาดีๆเนี่ย มันจุดเร็วมันจุดเร็ว ปึ๊บ ยิงกูจังเลยนะไอสัตว์ ยิงกูแม่นจังวะ เฮ้ย ไป
There's more to this ship than we thought.
มันใหญ่กว่าที่เราคิดซะอีก
Broadcast station, it's beneath us.
สถานีกระจายเสียงมาอยู่ใต้จมูกเราเอง
Shit!
เว้ยเนย
Shit! Dragovich is starting a broadcast!
เว้ยเนยไอ้ดักวิสมันเริ่มที่จะกระจายเสียงละ
Command, this is Alpha 1. We have confirmed that Rusalka is the broadcast source.
บอกกนี่คือ Alpha 1 เรา confirm แล้ว ว่าเลสอัลฟาคือสถานีกระจายเสียง
Bring in the airstrike. We're on our way out.
นำเครื่องบินมาถล่มเลยเราจะออกไปยังไม่จบเราต้องหาตัวดักวิ
Not yet. We need to find Dragovich.
ส
In less than 15 minutes, the U.S.
เรามี เวลาน้อยกว่า15 นาทีนะก่อนที่
Navy is gonna blow this place apart.
กองทัพเรือจะถล่มที่
I made the mistake of not confirming the kill 5 years ago at Baikonur.
เนี่ยเป็นจุนน่ะ ทำให้ได้ ทำเรื่องผิดพลาด
You sure you're still not brainwashed?
เรื่อง5 ปีก่อนที่ไปกูนัวนะ
Would it matter?
แน่ใจเหรอว่าไม่ ถูกล้างสมอง
Son of a bitch needs to go down once and for all.
สำคัญด้วยเหรอไอ้สันดานนั้นมันยังอยู่ข้างล่างนี้เว้ยเราต้องล่าตัวมัน
Get out of here, Weaver.
ออกไปจากนี่ซาวิ
We're gonna finish this.
เวอร์ เราจบเรื่องกันดีกว่า ขออภัยที่ลิ้นพันกันครับ แม่งไดล็อกแม่งขึ้นเร็วชิบหาย
Hudson, you see the boys?
ฮัสสัน เห็นทุ่นพวกนี้ไหม มันเป็นเครื่องส่งสัญญาณบนผิวน้ำนี่แหละทำไมเราถึงหาสัญญาณกระจายเสียงไม่เจอ
It's a supply station for the Soviet submarine fleet.
เพราะมันมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ใต้น้ำ นี่
Part of Dragovich's plan for invasion, once Nova 6 was released.
มันเป็นเอา ไว้เติมเสบียงกับพวกเรือดำน้ำด้วย หนึ่งในแผนการลุกลามของดักวิสที่จะปล่อยโนวาซิกใส่แผ่นดินเรา ไป คือผมอาจจะแบบว่า entertain ไม่ค่อยเก่งนะแต่แบบ จะแปลเท่าที่แปลได้ แปลให้มันถูกต้องอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะ คนแปลดีก็มีคนแปลแบบ ยังไงอ่ะ มันแล้วแต่คนอ่ะผมไม่พูดแล้วกัน มาดาริว เตรียมตัวเตรียมตัว เอซิส ดิว เมทัส ไอตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยว ไปพวกมึงเข้าไปก่อนเลย เออนั่นแหละ เฮ้ยระเบิด ลงไปดิ เดินไปข้างบนแล้วครับ เราก็สอยข้างบนแม่งเลยเอ้าเฮ้ย เพื่อนถูกยิงตกมาเฉย ตายแน่นอนครับ เพื่อ ข้างบน เฮ้ย ข้างล่างเฮ้ย มันจุยเต็ม
Left catwalk!
ไอ้นี้ตายยังวะไอ้นี้ตายละ โหแม่งเพื่อนถูกยิงตกลงมาเลย
Tango down!
ข้างบน ไปเฮ้ย กาเลียวอะไรวะเนี่ย อ๋อปืนลูกซอง อุ้ยเชี่ย
They've begun the attack! Weaver, what's happening?
พวกเขาเริ่มโจมตีแล้ววีเวอร์เกิดอะไร
Damn it!
ขึ้นเว้ยเนย
Too late to back out. Slam it in.
มันสายเกินไปแล้วที่จะออกไป ระวังด้วย เฮ้ยบูลโดเซอร์บูลโดเซอร์ถอยก่อนถอยก่อน อันตรายอันตราย เอา ระวังบูลโดเซอร์ดีๆครับ อ่ะ เฮ้ยโห ลงไปดิ แอคเทนมาก่อน ตายซะ ไม่ตายก็ซ้ำ ข้างหน้าเบเล่แดงเข้าคอ ปึ๊บ SMG มาครับระยะประชิด เฮ้ยเข้าไปดิ
You're taking fire!
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตาย ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ตาย ตามน้ำออกไป ปึ๊บ ไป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  ทำงานให้เสร็จ ล่าตัวบักดาโกวิชให้ได้ครับ เฮ้ยโห
We need to find Dragovich before they bring the whole place down on top of us.
เราต้อง หายตัวบักดาโกวิชก่อนที่มัน จะหนีออกไปจากที่นี่ เอ๊ะ ไม่ใช่สิเราต้องหาตัวดาโกวิชก่อนที่นี่จะถูกถล่มเละเป็นจุน
Off the ladder.
ขึ้นบันได ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป มา ค่อยๆดันครับ ขวาร้ายซ้ายดี ตัดเข้าไปเลย ตัดคู่เข้าหัวใจ2ตัวพร้อมกันน่ะเมื่อกี้ ปึ๊บ ระวังนะระวัง โอ้ยระวังระวัง เวทนัด ปึ๊บ มันจูไหม เอาหัวไปดิ
Tango down!
เฮ้ยปืนกลหนัก ตายแป๊บนึงนะครับ ผมลบดีๆก่อน มุมมันแคบ เฮ้ย อุ้ยเกือบไปแล้วกู เฮ้ย
Down! Reloading! Cover me!
ระวังระวังระวัง แม่งเกือบตายเชี่ยเมื่อกี้ ปึ๊บ มันจุยเต็ม เฮ้ย ล่วงไปดิ อีฝ่ายเว้ย
Keep moving! We need to stop the broadcast!
ไปต่อเรื่อยเราต้องหยุดการกระจายเสียงนั้นนะ ดูละ ไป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 เฮ้ยโอ้โห มันจุเร็วมันจุเร็ว บูลโดเซอร์เข้าคอ ไป ปึ๊บ
Target down!
มันจะมีบูลโดเซอร์อีกแปดนำก่อน ปึ๊บ แปดนำ ไป ทำอะไรจ้าตัวเองจ๋า เอ๊ะ ปิด เอื้อ เอื้อ
Dragovich.
ไอ้บักดาโควิช
You should have been my finest agent.
มึงน่าจะเป็นพวกเดียวกูนะ
Simpler.
มองก็ง่ายแค่นั้น
Dragovich!
ไอ้ดาโควิชมึง มานี่เลยสัตว์
I'm gonna
แบบนี้เลยง่ายๆเว้ยกูจะฆ่ามึงไง
try to fuck with my mind.
มึงพยายามล้างสมองกูเหรอฮะ
You don't
มึงพลาดแล้วเว้ย
anything.
มึงไม่รู้อะไรบ้างเลยเอ้ย มึงมาเนี่ย
Turn me against
มึงพยายามจะเปลี่ยนกู
Tried to make me kill my own
ทำให้กูฆ่าประธานาธิบดีของกูอย่างนั้นเหรอฮะ แล้วลองหรือยังล่ะจ๊ะเอาไอสัตว์นี่ปากหมาแล้วมึง ปากหมาแล้วมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายซะไอสัตว์เอ้ย
Come on, Mason!
มาเร็วเมสัน จบสักทีครับ
Mason, this way!
เมสันทางนี้ วายร้ายตัวหลักนะ ครับ
This place is falling apart!
ที่นี่กำลังถูกถล่ม
Come on, Mason!
มาเร็วเมสัน เฮ้ย จบแล้วครับ ภารกิจนี้ เวสอัลกาถูกจมลงทะเล
Mason,
เมสัน
you did it, Mason.
นายทำได้เมสัน
You did what I could
นายทำได้ในขณะที่ฉันทำไม่ได้ ไป ตามขึ้นไป
Mason!
เมสัน
It is over.
มันจบแล้ว
We won.
เอาชนะว่ะ สำหรับตอนนี้ โอ้โหฉากแม่งอลังการจริง capture ไว้ก่อนครับ เอาไว้ทำหน้าปกคลิป
0, 11,
อันนี้จะเป็น cutscene ตอนจบนะครับ
24, 11, 1, 7, 19, 20, 10, 14, 2, 3, 19, 0, 8, 11, 22, 21, 5, 17.
Cutscene ตอนจบครับ รับชมไปด้วยกัน
17,
วันที่ 17 0 10
0, 10, 2,
2
23, 1,
23 1
8, 11, 25, 22,
22.
9,
22
4,
6.5 millimeter.
12, 9, 23,
6.5
1,
กิโลเมตร
12, 0,
น่าจะเป็นปืนไรเฟิลบอกว่าวะ
12,
จำไม่ได้
16, 6, 12,
11:22.
11 22
4,
11 12 11 22
6, 2, 10, 2,
Cutscene ตอนจบครับแคนซัส เท็กซัส มารอบสังหารประธานาธิบดี JFK ครับ JFK ฮัสสัน โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะ กับ Call of Duty Black Ops ภาคที่ 1 ขอบคุณมากครับที่รับชม ตัดจบก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย